วันนี้พาพี่น้องมาดูต้นกันเกลานะฮะ ซึ่งเป็นไม้มงคล แล้วก็ เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดนครพนมด้วยนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะฮะนี่ฮะเป็น ดอกเอ่อเป็นดอกมาแล้ว ตอนนี้คือผล นี่ครับกลมๆเขียวๆ อันนี้คือลูกอ่อน ยังไม่สุกนะฮะ ก็จะใหญ่โตไปกว่านี้อีกอยู่ พอลูกสุกออกมาก็จะออกสีส้มๆแดงๆหน่อยนะครับ ก็เหลืออีกหลายเดือน นี่คือลูกของเขา ส่วนนี้ใบของเขานะครับ
มันสนบ่ซ้ำสิเอามาเนี่ยบ่ซ้ำ
อ่านี่ครับ
เออของเจ้าอยู่
พามาดูลำต้น เมื่อสักครู่ผมได้ถามเจ้าของต้นนะฮะเจ้าของต้นกันเกลานี้เขาบอกว่ามาให้ราคา เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน ต้นประมาณนี้นะฮะไม่ผมไม่แน่ใจว่าสักกี่นิ้ว แต่ว่าก็สักเนี่ยฮะ อ่านี่ครับ พี่น้องลองเดาดูฮะลองเดาในใจก่อน ว่าสักเท่าไหร่ โอ้โห เป็นไม้นิยมล้อมกันมากนะครับแล้วก็ราคาแพงนะฮะอย่างแพง นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเฉลยก็แล้วกันนะฮะต้นนี้เจ้าของเขาบอกนะฮะ นี่ครับเจ้าของบอกว่าเขามาให้ ห้าพันนะฮะ <laughs> โอ้ผมได้ยินแล้วผมรีบจับกล้องนี้มาเลยครับพี่น้อง มาเพื่อจะถ่ายทอดให้พี่น้องว่าโอ้โหไม้นี่มันมีราคานะฮะไม่ธรรมดานะฮะนี่ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ปี นะครับ ไอ้จักปีแล้วเนาะต้นนี้
ต้นนี้ก็ประมาณ ประมาณเจ็ดปี
โอ้เจ้าของอ่าเจ้าของบอกว่าเจ็ดปีครับพี่น้องนี่ฮะ เจ็ดปีนะฮะ เขาให้อาพันเนาะ บ่ขาย
โอ้ยให้หมื่นนึงยังบ่ขาย
อ่าเจ้าของบอกว่าให้หมื่นหนึ่งก็ไม่ขายนะครับ <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง ใครมีที่มีทางนะครับปลูกไว้เลยครับผมเนี่ย แค่เจ็ดปีนะฮะห้าพันครับผม โอ้โหทรงพุ่มสวยงามเขียว นะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่โคกนะฮะนี่พี่น้องเป็นดินทรายมากเลยครับทรายจัดเลยแหละ นะครับมองไปทางอื่นก็เห็นเนี่ยฮะต้นยางเหียงนะฮะข้างหน้านี่ชี้ให้ดูนะฮะ ต้นยางเหียงต้นพอกต้นอา อาลางนะครับ ต้นกันเกลาต้น พระอุงนี่ฮะต้นพระอุงนี่ชี้ให้ดู แล้วก็นะฮะต้นว่านะฮะกลมๆนั้นนะฮะ นะครับต้นจิกต้นเต็งพวกนี้นะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับพี่น้องนี่ฮะเห็นไหมครับ ปลูกเป็นไม้ล้อมนี่อย่างแพงเลยนะครับผมเองก็เคยได้ยินแต่ใน YouTube เคยศึกษาอยู่เหมือนกัน นะครับ พวกไม้ล้อมนี่เขามาเห็นแล้วเขาขอซื้อเลยครับห้าพันนะฮะ ไม่ขายครับว่างั้นหมื่นหนึ่งก็ไม่ขาย <laughs> เจ้าของ นี่ครับลูกของเขา อีกสักหน่อยนะสักอีกสักสองสามเดือนนะฮะ ช่วงนี้เป็นเดือนอะไรเดือนมิถุนายนเนาะ นั่นแหละครับสักสิงหากันยาตุลานะฮะลูกเขาจะสุกเดี๋ยวเก็บไปเพาะ เอาไปเพาะกันนะฮะ ฝากเอาไว้นะครับพี่น้องเนี่ยฮะ เรามีที่ดินคือธนาคารนะครับนี่ครับธนาคารของเรานะฮะ อ่าแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนนะฮะตรงไหนจะปลูกไม้ผลอ่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็ปลูกไปนะฮะพวกยางพารามันสำปะหลังพวกนี้ก็ปลูกได้นะครับ แต่ว่าก็แบ่งมาปลูกไม้ป่าบ้างก็ดีนะครับเพราะว่าไม้ป่านี่ถ้ามันได้รอดแล้วมันก็สบายนะฮะ คือสบายไปหน้าเราไม่ต้องทำทุกปี ใช่ไหมครับพี่น้อง หมายถึงว่าอ่า ก็แบ่งสรรปันส่วนนั่นแหละครับอ่าแบ่งสรรปันส่วนบริหารอ่า ถ้าอยากจะปลูกมันก็ปลูกไปนะฮะ แต่ว่าอยากให้เพิ่มไม้ป่าเข้าไปหน่อย นะครับเพราะว่าเมื่อเราแก่มาแล้วนี่หมดเรี่ยวแรงแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังกินได้เนี่ยฮะ เราจะหาเงินจากไหนนะฮะ <laughs> นี่เลยครับหาเงินจากผืนดินของเรานี่นะครับ อ่าแต่ว่า เราก็ทำเอาไว้นะครับปลูกเอาไว้แต่ตอนหนุ่ม ใช่ไหมครับพี่น้อง อ่าแบ่งบางตามหัวไร่ปลายนานะครับเล็กๆน้อยๆปลูกเอาไว้ นะครับปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับในระหว่างที่เรามีเรี่ยวแรงแล้วก็เอา ปลูกมันปลูกยางพาราปลูกข้าวโพดก็ปลูกไปนะฮะ นะครับ พอหมดเรี่ยวแรงทำพวกนั้นไม่ได้นะครับเพราะพวกนั้นต้องทำทุกปี นี่นะครับ ปลูกเอาไว้สักร้อยต้นครับพี่น้อง อ่า ผ่านไปสักสิบปีนี่ก็โอ้โหนะฮะเห็นไหมต้นนี้แค่เจ็ดปีมีคนมาให้ราคาเลยนะฮะ นั่งอยู่บ้านดีๆมีคนมาให้ราคาเลย ห้าพันว่างั้นนะฮะ โอ้โหเจ้าของเขาไม่ขายนะครับเขารักต้นไม้ของเขานะฮะ เขามีอยู่หลายต้นนะครับชี้ให้ผมดูอยู่เห็นอยู่อีกด้านนู้นอีก ต้นหนึ่งเขาก็มาห้าพันก็ไม่ขายว่างั้นนะฮะ พี่น้องดูทรงพุ่มครับโอ้สวยมาก ผมเองก็ต้องกลับไปปลูกบ้างแล้วนะฮะปลูกไว้นิดหน่อยนะไม่เยอะกันเกลาเนี่ยนะครับ เป็นไม้ดีมากนะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง อ่าเนื้อแข็งปลวกมอดไม่เจาะไม่กินนะครับเนื้อไม้ละเอียดสีเหลืองสวยงามนะฮะ ในในเนื้อไม้หรือว่าในไม้เขามีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับเป็นไม้มีแก่นนะฮะพี่น้องกระพี้แทบจะไม่มีนะครับ อ่า ฝากเอาไว้นะครับ พี่น้องกันเกลาปลูกเอาไว้นะครับ แบ่ง สรรปันส่วนปลูกเอาไว้เป็นบำนาญชีวิต อ่าปลูกเอาไว้เพราะว่า อีกสักหน่อยก็หมดเรี่ยวแรงทำไม่ไหวแล้วนะครับ ปลูกต้นไม้ก็จะได้อาศัยให้ความร่มรื่นร่มเย็น เห็นไหมฮะสีเขียวนี่มันสวยงามนะครับ ให้ออกซิเจนกับโลกด้วยครับพี่น้อง เนี่ยเราสามารถผลิตออกซิเจนแบ่งปันให้กับ เพื่อนร่วมโลกได้บุญกุศลอีกโอ้ยได้ทุกมิตินะฮะ ได้ทุกมิติได้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมโอ้โหนะฮะ อ่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องสำหรับต้นกันเกลานะฮะไซส์นี้นะฮะอายุเจ็ดปี อ่ามาขุดขอขุดล้อม ห้าพัน ไม่ขายนะครับ อ่าปลูกเอาไว้ครับพี่น้องคลิปต่อไปเป็นจะเป็นอะไรนั้นก็โปรดติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ